ค่ะในส่วนการกำหนดเลขที่หนังสือส่ง และการเพิ่มเจ้าหน้าที่สารบรรณของสพฐในระบบ Smart Obec นะคะ ท่านสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ท่านล็อกอินด้วย Username และ Password ของเจ้าหน้าที่สารบรรณกลางของสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นนะคะไปที่เมนูบริหารทั่วไปนะคะ เลือกเมนูย่อยรับส่งหนังสือราชการ จากนั้นนะคะทำการกำหนดเลขที่ประจำหน่วยงานของท่านนะคะ ไปที่ตั้งค่าระบบกำหนดเลขที่หนังสือนะคะ คลิกที่รูปดินสอค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์เลขที่สธ.ประจำหน่วยงานของท่านลงไปนะคะ เสร็จแล้ว คลิกที่ปุ่มตกลง ท่านก็จะได้เลขที่ของ เลขที่หนังสือของหน่วยงานของท่านตามที่ท่านกำหนดนะคะ จากนั้นนะคะทำการกำหนดเจ้าหน้าที่สารบรรณกลางของสพฐนะคะ ไปที่เมนูตั้งค่าระบบค่ะ เลือกกำหนดสารบรรณสพฐ คลิกที่ปุ่มเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อทำการเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่เป็นสารบรรณกลางของสพฐนะคะ คลิกเลือกที่ชื่อบุคคลที่ท่านจะกำหนดให้เป็นสารบรรณกลางของสพฐนะคะ จากนั้นก็คลิกปุ่มตกลงค่ะ ก็จะมี รายชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ท่านกำหนดให้เป็นสารบรรณกลางนะคะ แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าผู้ที่กำหนดให้เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ คือใครนะคะ จากนั้นหากท่านต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ เป็นท่านอื่น ท่านสามารถที่จะคลิกที่ ช่องแก้ไขนะคะ คลิกที่รูปดินสอนะคะ จากนั้นก็ไปเลือกเป็นเจ้าหน้าที่ท่านอื่นได้นะคะ แล้วก็คลิกตกลง นะคะ ก็จะเป็นชื่อเจ้าหน้าที่ตามที่ท่านเลือกนะคะ จากนั้นหากท่านต้องการที่จะลบ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนะคะ ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสารบรรณของสพฐแล้วนะคะ ท่านสามารถที่จะคลิกเลือก รูปถังขยะนะคะ เพื่อทำการลบข้อมูล เจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะคะ ไม่ให้เป็นเจ้าหน้าที่สารบรรณสพฐนะคะ โดยคลิกที่รูปถังขยะนะคะ ระบบจะถามท่านว่าโปรดยืนยันความต้องการลบข้อมูลอีกครั้งนะคะ ให้ท่านคลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ ชื่อบุคลากรที่ท่านลบนะคะ ก็จะหายไปค่ะ การกำหนดสารบรรณกลางของสพฐนะคะกำหนดได้สูงสุดจำนวน10คนค่ะ